งแก แจกระวัด แจกระวัด กันทืออึดอัดนะโมลิงรำวง กันทืออึดอัดนะโมลิงรำวง
ครับ วันนี้นะครับในนามนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงนะครับ ก็จะมีโครงการนะครับ จะเปิด โรงเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่2นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางนะครับที่ผมได้มีแนวทางนโยบายตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งนะครับ รุ่นที่ 1 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีการรับสมัครรุ่นที่2นะครับ ส่วนในรายละเอียดนะครับ ผมก็คงจะมอบให้ทางรองนะครับ บุษราพร ทวีเกิดนะครับ ท่านเป็นผู้ประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะว่างานนี้ผมได้มอบให้ท่านดูแลในเรื่องของกิจกรรมทั้งหลายนะครับ ก็คงจะมอบตรงนี้ให้ทางรองบุษราพร ทวีเกิดเลยครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดิฉันนางบุษราพร ทวีเกิดนะคะ รองนายกเทศมนตรีกับตำบลกาบเชิงคนที่ 2 โครงการของเรานะคะ รุ่นนี้ก็จะเปิดรับสมัครเป็นรุ่นที่ 2 นะคะ ก็เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมถึง 20 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ระยะเวลาในการเรียนนะคะก็ 4 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้สูงอายุนะคะที่มีความสนใจในการมาเรียนนะคะ ซึ่งระยะเวลานะคะจะเรียนด้วยกัน 4 เดือนเนาะ แล้วก็โซนละ 1 ก็ 60 คนนะคะ โซนที่ 1 ก็จะสถานที่การเรียนก็อยู่ที่บ้านผาชื่น หมู่ที่ 20 นะคะ ส่วนโรงเรียนโซนที่ 2 นะคะ ก็ที่ทำการโรงเรียนก็อยู่ที่ศาลาบ้านปราสาทเบง หมู่ที่ 14 นะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการเรียนนะคะ ในส่วนตรงนี้งานโรงเรียนผู้สูงอายุก็เป็นงานนโยบายของท่านนายกสาครนะคะ ที่ท่านได้วางนโยบายนี้ไว้ตั้งแต่เริ่มนะคะหาเสียงเนาะ ก่อนที่ท่านจะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายก และก็ได้รับความสำเร็จนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ทำให้โรงเรียนของเรานะคะ มีชื่อเสียงและก็เป็นที่ศึกษาดูงานของหลายๆ ที่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกและก็ท่านผู้นำทั้ง 20 หมู่ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ส่วนที่มาเรียนแล้วท่านได้รับประโยชน์อะไรนะคะ ดิฉันจะได้ให้ท่านได้ฟังจากนักเรียนผู้สูงอายุซึ่งเป็นหัวหน้าห้องนะคะในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิรินยา ชิมพินิจ ตัวแทนนักเรียนผู้สูงอายุ จุดประสงค์ในการเรียนของเราก็ทำให้ผู้สูงอายุได้พบปะเพื่อนๆ ต่างหมู่บ้าน ได้รู้จักพบปะกันพูดคุยกัน จะได้ไม่เหงาไม่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ การไปเรียนก็จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น เพราะว่าจะมีวิทยากรจากที่ต่างๆ ได้มาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ การออกกำลังกาย หรือว่าการสนุกสนานผ่อนคลายเราก็มีให้ค่ะ การเรียนก็ทำให้สนุกสนานทุกอย่างเลยค่ะ ในแต่ละคาบเรียนทุกครั้งที่ไปเรียน สนุกไหมคะนักเรียน สนุกค่ะ
สนุก เฮ้
เฮ้
ชมพู่ลูกสวยสวย ขอกินด้วย
จะได้ไหมจ๊ะ
เฮ้
แน่
อันจีนาเปียนโกนได ใครใครกระปุ้งโบรา ก็ได้จองนาฬิกา ก็ได้จองนาฬิกา ละออนะนาโมลิงกุยจุม จังแกะกระวัด แสกระวัด เอ้า จังแกะกระวัด แสกระวัด กันทืออึดอัดนะโมลิงรำวง กันทืออึดอัดนะโมลิงรำวง โอ้ย หอบนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายเต้ บายบาย ចម្លងចេញ บายบาย ឆ្លងកាញ់។